มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แฟนเพลงต่างตกใจนะคะ เมื่อหัวพิสิทธิ์มือกีตาร์วงแนปอลีน ออกมาเผยข่าวว่าตนเองนั้นป่วยเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายในวัย 37 ปี โดยเจ้าตัวได้โพสต์เฟซบุ๊กวันเกิดปีนี้อายุครบ 37 ถึงเวลามีโรคประจำตัว ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงเมื่อพบตรวจพบว่าเป็นโรคไตระยะสุดท้าย เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตกใจมาก ในตอนที่ได้ยินครั้งแรก เพราะว่าร่างกายปกติดีทุกอย่าง แต่เมื่อตั้งสติได้หมอตรวจละเอียดแล้วพบว่ามีโอกาสเป็นไตเสื่อมจากกรรมพันธุ์ เนื่องจากยังสามารถปัสสาวะได้ปกติ และอวัยวะอื่นๆยังคงแข็งแรง ปอดตับ ต่อมต่างๆ ปกติ ความดันปกติ เบาหวานปกติ นี่อาจจะเป็นมรดกตกทอดจากคุณแม่ก็เป็นได้ ข้อดีในที่นี้ก็คือ 7 ปีที่ผ่านมาทุกกระบวนการของคุณแม่ ผมเป็นคนดำเนินการจึงทำให้ทราบขั้นตอนเป็นอย่างดี เกี่ยวกับผู้ป่วยโรคไต ตอนนี้ผ่านมา 3 เดือนแล้วปรับชีวิตและอาหารไปมาก ไข่จืดๆ ต้มดีๆ ตอนนี้ก็อร่อยมากแล้ว เลิกบุหรี่แล้วก็เลิกดื่มเหล้ามา 4 เดือนแล้ว กุมภาพันธ์มีนาคมหยุดเล่นดนตรีไปรักษาตัว ตอนนี้กลับมาเล่นดนตรีเข้าห้องอัดได้แล้ว เพียงแต่จะอ่อนเพลียไปหน่อย ปลายเดือนจะมีเพลงใหม่ฝากติดตามด้วยนะครับ การรักษาตอนนี้ไปผ่าตัดหลอดเลือดสำหรับฟอกไตมาแล้วที่แขนซ้าย เส้นเลือดขนาดใช้ได้ดี ทั้งที่เป็นแขนข้างไม่ถนัดผลมาจากการเล่นกีตาร์สม่ำเสมอ ปกติแขนข้างไม่ถนัดนั้นเส้นเลือดจะเล็ก ไม่เหมาะสำหรับฟอกไต สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมคุยกันในไลฟ์ต๊อกต๊อกคืนนี้นะครับปอลอน้ำหนักลดลงไป 16 กิโลผอมจัด สงสัยไหม แล้วผมกินข้าวยังไง ใครขับรถพาไปหาหมอ ใครเอาน้ำเอาข้าวให้กินซักผ้าจัดยา ทั้งหมดทุกสิ่งตลอด 3 เดือนที่ผมป่วย ต้องบอกเลยว่าที่ผมยังไม่ตาย ก็เพราะว่าแฟนผมจริงๆ ขอบคุณรอปอมากเลย ขอให้หายไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ